คืนสุดท้าย ก่อนเราจะย้ายออกจากหอเก่า เราเก็บของจนดึกดื่น บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆ ก็ดังขึ้นจากชั้นบน ลากยาวลงมาทีละก้าว กึก กึก เหมือนใครบางคนกำลังเดินลงบันไดอย่างช้าๆ เราตัวแข็งทื่อ เพราะมั่นใจว่าทั้งชั้นมีแค่เราคนเดียวแล้ว หอพักแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมาเป็นเดือน ไม่มีใครเหลืออยู่ เสียงนั้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ กึก กึก จนมาหยุดตรงหน้าประตูห้องเรา หัวใจเราเต้นระรัวแทบทะลุอก ประตูห้องไม่ได้ล็อก ค่อยๆ แง้มออกช้าๆ เผยให้เห็นไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แต่รองเท้าบูทคู่เก่าที่เราถอดทิ้งไว้หน้าห้อง กลับขยับเองช้าๆ กึก กึก เหมือนมีใครมองไม่เห็นกำลังสวมมันอยู่ตรงนั้น เช้ารุ่งขึ้น เราหนีออกมาโดยไม่เหลียวหลัง ไม่ได้เก็บของที่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว เราจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว ตลอดชีวิตนี้ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง